น้องมองว่าการแบ่งปันเป็นเรื่องยาก จะทำยังไงดี ในวันนี้นะคะ จากกิจกรรมที่เราสอนเรื่องการแบ่งปันค่ะ นิวค่ะก็มีเหมือนกันนะคะที่ได้เจอว่าน้องบางคนอาจจะยังไม่อยากจะแบ่งปันสีกับเพื่อนๆนะคะ ในวันนั้นนะคะ นิวก็จะใช้วิธีในการย้ำกฎเกณฑ์กับเขานะคะ ว่าจะไม่มีการแบบขอยืมสีหรือหยิบสีจากที่อื่นนะคะ ก็จะเป็นการแบ่งปันจากเพื่อนๆเท่านั้นค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ คือเราจะ encourage ค่ะ สนับสนุนให้เขานะคะ เหมือนสื่อสารออกไปค่ะว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวเขามีสีอะไรหรือว่าเพื่อนมีสีไหนบ้าง ใครต้องการสีอะไรบ้าง ให้เป็นการพูดออกมาก่อนค่ะ อาจจะยังไม่ต้องถึงการที่จะแบบเดินเอาไปให้เพื่อนนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นทำให้เปิดโอกาสให้เพื่อนๆเนี่ยเดินมาหาเขาหรือว่าเริ่มที่มีการสื่อสารในเรื่องของการแบ่งปันเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะ ก็สามารถสอนลูกๆได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ว่าเราอาจจะอธิบายกับเขาด้วยเหตุและผลนะคะ หรือว่าสองค่ะเราอาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนตกลงกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าไม่แบ่งปันของเล่นชิ้นนี้เนี่ยเราก็จะไม่ให้เล่นของเล่นชิ้นนี้ไปเลยหนึ่งวันเต็มอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ น้องๆเนี่ยเขาจะเริ่มเรียนรู้แล้วก็รู้จักเหตุและผล รู้จักว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้มันจะเกิดแบบนี้ตามมาค่ะ เขาจะเรียนรู้ได้แล้วก็ทำให้เป็นนิสัยที่ดีจนถึงโตไปค่ะ